ก็เหม็น
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชมมาเพาะเมล็ดสตอกันนะคะ วิธีการเพาะก็คือขั้นตอนแรกเราก็แกะออกจากเปลือกนะคะ แกะออกจากเปลือก พอแกะออกจากเปลือกแล้วเราก็ มันจะมีเยื่อขาวๆนะคะ เราแกะเยื่อขาวๆออก ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือเราพยายามเลือกเม็ดที่นูนกลมและเขียวเข้ม ก็จะเป็นเม็ดสตอที่แก่นะคะ ก็จะทำให้เวลาเราเพาะเกิดขึ้นง่าย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ วัสดุในการเพาะก็เป็นดินเพาะทั่วไปนะคะ รดน้ำไม่ชุ่มไม่ชื้นไม่แฉะ หลังจากนั้นเราก็มาวางเม็ดกันค่ะ นี่นะคะ เวลาวางเม็ดเราก็วางเรียงแบบนี้ เขาเรียกว่าเป็นการบ่มนะคะ เพื่อให้รากของเขาออกดี เราก็ดูตุ่มตานะคะ เวลาวาง เลือกเม็ดที่แก่จัดนะคะ แล้วก็เม็ดอ้วนอวบ แล้วก็เม็ดสมบูรณ์ เราก็จะได้ต้นพันธุ์ที่สมบูรณ์นะคะ อืม เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็พอแค่นี้นะคะ เสร็จแล้วจากนั้นที่เหลือเราก็กินเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาไว้ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่ อันนี้นะคะ ก็จะหลังจากที่เราบ่มไว้สองคืนนะคะ เขาก็จะงอกมาให้เราเห็นอย่างนี้นะคะ บางเม็ดก็ยังไม่งอกก็ไม่เป็นไร เราก็วางต่อไปนะคะ อันนี้เพียงแค่สองวันก็บางเม็ดก็งอกดีมากๆ เดี๋ยวเรามาปลูกกันดีกว่าค่ะ สำหรับเม็ดที่งอกแล้วเราก็นำมาปลูกนะคะ โดยการเพาะในถุงชำวิธีการก็คือเตรียมดินไว้นะคะ แล้วก็เราก็ใช้ไม้หรือหลอดกาแฟก็ได้นะคะ จิ้มทำรูไว้ แล้วเราก็นำเม็ดนี้นะคะ มาวางไว้ วางคว่ำแบบนี้นะคะ เบาๆ เคล็ดลับก็คืออย่าให้รากของเขาหักนะคะ หาไม้จิ้มนำทาง ดูกันชัดๆ สตอที่เกิดจากการเพาะเม็ดก็ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงเจ็ด ปีนะคะ ในการออกผล เวลาเราปลูกเราต้องปลูกคู่เพื่อที่จะทำให้สตอของเขามีเกสรในการผสมนะคะ อย่างเม็ดขนาดนี้เราก็สามารถวางได้ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะ ส่วนเม็ดที่ยังไม่ค่อยงอกเราก็ปิดฝา บ่มต่อนะคะ ก็รดน้ำให้ชุ่มวางไว้ในร่มนะคะ เพียงเจ็ดวันเราก็จะได้เห็นต้นของเขา ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมค่ะ